co oh. co oh. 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 chuyển nhượng chuyển nhượng, không khăn thì ui hết lùi lùi mà lui. hết. cá nó từ trên đó, ao to. phải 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 hay đấy, phải su tôi ba cần su nhiệt để lóc về đây đẹp học yeah. <laughs> ơi lột thang nhá nè hên bọ nhiều phưng có nhào tự cả không khí mình nó thang ไปไเอ้ยไปฮ้ยนี่ยังมีบัวนึ่งอยู่แทงก้อนนี้ได้บ่ได้เล่อเย่ยโตอะไรเขาอะไรมังเขาตแบบนี้เนาะพี่น้องการที่บัมีเมียการที่บัวมีเมียลำบากแค่ไหน น้ำหนองพงฟิไพกันได้ลุยไปเนาะนี่เขาความฮักความหักเป็นใหญ่พี่น้องเออเอาขี้่มไเอากูดเอา่ะขี้มันแปนี้ขี้มันเนขีวัโซ่ตาขี้วัสายคันเรนต๊บุได้ตกเสียวงรถนี่นะเป็นไงตอนนั้นนี่ ทางที่กันด่านที่สุดขึ้นไปนี่เอาจะไปเข้าหูหนูนั่นเนาะพี่น้องเนาะขึ้นนี่ไปเข้าหูหนูนั่นเอาส้มกันไปว้า็เฉื่อยเยอะเุดเยอะเอาคันที่สองผมมีผมมีวิลลทักไปเฮ็ดลุยๆมาเลยเฮ็ด

Nam cho Việt Pan, Việt Pan mà lời <laughs> bỏ Chuyện chuyện có mất bọn Đây, Mà ơi, mà lươi. Oh, trời cô, trời cô, cô Dẹp, dẹp, phải thì tả pháp xôm nó phải nông đó Khiếp này, thao pha điều muôn Lên xinh ทางเข็บ้านเฮาเนาะไปเด้อเอ้ยหัวหน้าเนาะทางคืดแล้วหัวหน้าเอ้เนี่ยสามคันวันนี้เนาะสายลุยใายเดี๋ยวลุยขวดเบิึงเส้นทางเนาะว่าเข็นี้มันเสียากบ่กกัน n h ạ พอสมควรอยู่เนาะเออไปล้างไม่แก่งเลยอไปร่างไม่เกงเหรอเออทีมงานเราสามคนวันนี้มือเข็ดไปได้บ่้ยเอ้มือเข็ดไปได้อีกบ่ เนี่ย่านทางเอาติดตามภับ z ม o ด้วยพี่น้องเด้อฝากสองบ่วสี่ไฮเนี่ยเป็นยังไงกะเอาแค่ยากลุยอน่าละติดต่อมาพี่น้องสิพาลุยเด้อเอาขอบใจพี่น้อง